สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีตอนเช้าที่แคชเมียร์นะคะ ตอนนี้ไอรีนอยู่แคชเมียร์นะคะ ตอนนี้ที่แคชเมียร์เพิ่งหกโมงครึ่งนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เราพักอยู่ที่โรงแรมนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทะเลสาบดาวนะคะ หรือดาเลกนั่นเองค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้ชุ่มชื่นมากเลยทุกคน ตรงนู้นนะคะเป็นดอกกุหลาบเลื้อยนะคะ ดอกกุหลาบของแคชเมียร์เนาะ สวยงามมากๆค่ะ เห็นไหมคะ เห็นกันไหม ตรงกำแพงรั้วนะคะ ตรงกำแพงรั้วนะคะ กุหลาบเลื้อยนะคะ ที่เหมือนบ้านไอรีนนะคะ ที่ไอรีนเคยลงคลิปนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปเที่ยวกุลมากก่อนนะคะ ยังไงติดตามชมคลิปนะคะ